เกียร์บล็อกนะครับ ชุดเกียร์ต้นกำลังนะฮะก็จะ ชุดนี้จะมาด้วยกัน4ตัวนะครับเดี๋ยวเริ่มที่ตัวแรกสีเหลืองนี่เลยนะฮะ Hansen นะครับตัวนี้ ก็ ratio อยู่ที่1:25 60 รอบต่อนาทีนะครับใช้กับ 75-100 แรงนะฮะ ถัดมาเป็น ตัวนี้จะเป็น1:10นะครับ ปลายเพลาประมาณ150 รอบนะครับใช้กับ 50-75 แรงนะฮะ ตัวที่3นี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นอัตราทด1:16นะครับ ก็จะออกประมาณ90 รอบต่อนาทีนะฮะ ใช้กับมอเตอร์100แรงนะครับ และนี่ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ ตัวนี้เป็น PARAMAX นะฮะ1:50นะครับ ปลายเพลาจะออกอยู่ประมาณ30 รอบต่อนาทีใช้กับมอเตอร์25 แรงม้านะครับนี่ฮะ เกียร์บล็อกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น3ตอน4ตอนนะครับ นี่นะครับเข้ามาทั้งหมด4ตัวนะครับ หมุนนิ่มเลยนะฮะทุกตัวครับ เกียร์เกรดพรีเมียมนะครับ คัดสภาพมาสวยๆพร้อมใช้งานนะฮะชุดนี้นะครับ